สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอ็มมี่เผยความรู้สึกหนุ่มกรรชัยโทรมาหากลางดึกจากกรณีเสือเศรษฐการและดรีมแฟนสาว ได้มาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร ซึ่งหลังจากจบรายการก็ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก เพราะมองว่าหนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นพิธีกรนั้นเข้าข้างกานต์ วิภากรทำให้เจ้าตัวมีอาการเครียดมากหลังจากจบรายการ และออกมาไลฟ์ชี้แจงในประเด็นดังกล่าวล่าสุดเอ็มมี่อมรวรรณก็ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลเผยว่าหนุ่มกรรชัยเครียดแบบจริงจังมากโทรหากลางดึกร้อยวันพันปีที่รู้จักไม่เคยโทรหากันเลยเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีไม่อยากให้เสือมาออกรายการกลัวเกิด feedback ที่ไม่ดีกับน้องและบอกต่อว่าหนุ่มพยายามติดต่อกันด้วยเพราะแคร์และเป็นห่วงจากรายการโหนกระแสเมื่อวานเอ็มมี่กล้าพูดได้ว่าพี่หนุ่มเครียดจริงเครียดแบบจริงจังมากเมื่อวานพี่หนุ่มโทรมาแบบเช้ามากเสียงแบบเครียดสุดๆคำแรกที่พี่หนุ่มพูดคือเอ็มมี่พี่จะทำยังไงพี่ไม่ได้อยากให้เสือออกรายการเพราะกลัว bad feedback เกิดขึ้นกับน้องเราปรึกษากันสักพักและเราก็ได้ทางออกคือพี่หนุ่มจะอธิบายจะบอกสื่อด้วยคำพูดที่ว่าถ้าเสือออกรายการวันนี้มีผลกระทบแน่นอนถ้าเสือไม่โอเคให้เดินลงเวทีตอนนี้ได้เลยพอจบรายการเอ็มมี่ยิ่งเชื่อว่าพี่หนุ่มเครียดจริงเพราะดึกมากแล้วพี่หนุ่มโทรมาหาเอ็มมี่ร้อยวันพันปีรู้จักกันมาเกือบ20 ปีพี่หนุ่มจะไม่โทรมาตอนดึกเสียงแรกที่ได้ยินคือน้ำเสียงแบบโคตรเครียดบอกตรงๆคือเอ็มมี่รู้สึกได้ว่าพี่ชายเราเครียดจริงพี่หนุ่มเป็นห่วงพี่การพยายามติดต่อพี่การพี่หนุ่มห่วงและแคร์ความรู้สึกพี่การมากจนต้องบอกเอ็มมี่ให้บอกพี่การรับสายเอ็มมี่บอกได้คำเดียวว่าพี่ทำดีที่สุดแล้วพี่คือสุดยอดพิธีกรที่มีจรรยาบรรณที่สุดแล้วพี่มีความเป็นผู้นำเรื่องครอบครัวสูงมากวันนี้วันไหนน้องสาวคนนี้กล้ายืนยันและกล้าพูดได้ว่าพี่คือที่สุดของพิธีกรแล้วโพสต์นี้เอมมี่แค่อยากให้แฟนๆหรือแฟนคลับพี่หนุ่มได้รู้ว่าเขาเครียดจริงๆอย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ